มาค่ะ ผัดพริกหยวกปลาดอลลี่ทอดกรอบนะคะ วันนี้ เครื่องปรุงหลักๆเราก็จะมีต้นหอม แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ก็มีพริกหยวกใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกจินดาแดงก็ได้นะคะ เราก็ทอดปลาเอาไว้ค่ะ ให้เหลืองกรอบนะคะ มาลงกระทะกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ให้หอม เทียมเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ พริกแดงค่ะ หรือพริกหยวกก็ได้นะคะ หอมใหญ่ค่ะ ใครชอบหอมก็ใส่ไปด้วยนะคะ ผัดให้พอสุกค่ะ พอหอมและพริกเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนะคะ พริกไทย น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลค่ะ คนอร์นะคะ ปรุงรสตามชอบใจเลยค่ะ เราใช้ไฟแรงนะคะ ผัดให้สุกค่ะ ผัดเครื่องเข้าดีแล้วใส่ปลาที่เราทอดลงไปเลยค่ะ จากนั้นจะตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ใช้ไฟแรงได้ค่ะตอนนี้ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ จัดไปเลยค่ะพี่น้อง ใช้ไฟแรงเลยนะคะอันนี้ ก็จะได้ผลสำเร็จหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม แล้วก็ พร้อมรับประทานค่ะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้านะคะ ลุ้นต่อไปว่าจะเจออะไร <laughs> สวัสดีค่ะ